เอาละครับเราจะต่อสายไปที่อาจารย์สุขุมนวลสกุล
เออ
อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เชื่อว่าอาจารย์เกาะติดแล้วก็ติดตามอยู่นะคะ อยากจะฟังมุมมองอาจารย์ว่าพอสถานการณ์มันเป็นแบบนี้แล้ว
ประเด็นก็คือ จับตาตุลาอาถรรพ์อะไรก็เกิดขึ้นได้
ตุลาอาถรรพ์ ใช่หรือไม่ต้องให้อาจารย์สุขุมมาตอบ
แต่ก่อนจะไปกันที่อาจารย์สุขุมไปฟังอานนท์นำพาสักนิดไหมครับ
ระหว่างรออาจารย์สุขุมใช่ไหมไปดูเมื่อวานนี้
ทนายอานนท์นำพาประกาศเป็นวลีสุดท้ายก่อนสลายม็อบเมื่อคืน
มันมีนัยยะอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะ และจะจุดกระแสได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ต้องรอดูกันต่อไป
ไปฟังอานนท์นำพาครับเชิญฮะ
เชิญค่ะ
อภิปราย ในสภามาสองวัน วันนี้จะไปตั้งกรรมาธิการมาศึกษาอีกไอ้
พอละพอละพอละฮะพอละฮะ
เปิดยากมากเลยคลิปเนี้ย
พอละพอละฮะพอละฮะพอละฮะ
<laughs> ตุ๊ดตลอด
พอละฮะตามสมควรแก่กรณีคืออย่างนี้คืออย่างนี้สาระ
รู้นะทำไมตุ๊ด
จากย่อหน้าสุดท้ายจากปากทนายอานนท์ก็คือ
อืม
ตุลาคม นัดเจอกันอีกครั้งครั้งนี้จะชุมนุมใหญ่ครั้งนี้จะยืดเยื้อจะข้ามคืนครั้งนี้จะลงท้องถนน
อืม ยืดเยื้อแน่นอน ใช่ไม่ต้องเกรงใจใครกันอีกแล้วอืม
เอาละครับไปกันที่อาจารย์สุขุมนวลสกุลฮะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุขุมค่ะ
สวัสดีครับ
อืม
อาจารย์ครับเขาเริ่มเขาเริ่มพูดกันแล้วนะครับว่าให้จับตาตุลาอาถรรพ์อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับอาจารย์วิเคราะห์อย่างไรครับ
ครับ
เออรัฐบาลพลิกเกมมาเล่นแบบนี้เป็นไงคะอาจารย์คะ
ผมก็เห็นด้วยกับที่คุณดนัยพูดมาก่อนหน้านี้นะ
ครับ
ค่ะ
คือเติมฟืน ในกองไฟ
ครับ
เออ
เหตุการณ์เมื่อวาน
ครับ
เออ
นะฮะ
อืม
ค่ะ
แต่ผมอยากจะเพิ่มอีกนิดหนึ่งว่ามันน่าจะเป็นเติมน้ำมันเลยนะ
ครับ
อ๋อไม่ใช่แค่ฟืนแล้วใช่ไหมนี่นือน้ำมันเลยฮะ
อ่าคือฟืนมันก็ค่อยๆค่อยๆลุก
มันเบาๆมันช้า
น้ำมันนี่มันลุกโพลงครับ
อืม
ห้าห้าอืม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 
เพราะนั้นการเมืองเนี่ยที่เมื่อกี้คุณดนัยถามอ่ะ
ครับ
มันจะถึงทางตันไหม
ห้า
ถามคุณคำนูนเนี่ยนะ
ค่ะ
ห้า
อ่า การเมืองไม่มีคำว่าทางตันครับ
เหรอคะแล้วมีอะไรคะ
ครับ
ดันในรัฐสภาไม่ได้ก็ลงถนน
ครับ
อ๋อ
ลงถนนไม่ได้ก็ลงใต้ดิน
ครับ
ค่ะมีทางไป
นะไม่มีทางตันนะครับการเคลื่อนไหว
ไปได้ตลอดอืม
ทางการเมืองคือการเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนแปลงอำนาจหรืออะไรเนี่ยมันจะดำเนินตลอดไม่ว่าจะ
ครับ ครับ
สภาพสังคม
ครับ
โทษสภาพของผู้มีอำนาจจะเป็นยังไง
ครับครับ
อืม
ดังนั้นดังนั้นเมื่อดันในสภาไม่ไปก็จะลงท้องถนนถ้าลงท้องถนนมีข้อจำกัดก็จะมุดดินกันถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
เมื่อดังนั้นจะทำให้การต่อสู้ทางการเมืองมันมีความซับซ้อนในตัวมันเองมากขึ้นเรื่อยๆจนยากแก่การควบคุมว่ากันอย่างนั้นเถอะ
วันนี้มันก็เริ่มซับซ้อนขึ้น
อืม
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 เมื่อวานนี้ ก็ต้องยอมรับว่าผลของมันก็คือเกิดจากการซับซ้อนในรัฐสภาแหละ
อืม
ครับ
ค่ะ
นะเพราะว่าอะไรฮะข่าวก่อนหน้านี้แม้กระทั่งคุณคำนูนก็ก็
ครับ ครับ
ก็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 พูดเปิดเผยอ่ะนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าแต่ในที่สุดมันก็ ชัดเจนว่าไอ้คำที่ว่า
ครับ ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไซน์เพื่อพวกเราเนี่ย
ครับ
อืม
เป็นจุดยึดมั่นในการในการ
ครับ ครับ
เคลื่อนไหว
ครับ
ค่ะ
พรรคขอโทษนะนี่พูดตรงเลยว่าพรรคพลังประชารัฐนี่ผมว่าคิด
ครับ
คือคิดเฉพาะแต่ของตัวทั้งนั้นนะ
อืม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 
อืม
อย่างเช่นอะไรฮะเขาวุ่นวายเรื่องโควิดเรื่องต่างไม่รู้ฉันจะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลฉันจะเปลี่ยนแปลง
อืม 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 อืม
ครมอืม
รัฐมนตรีแหละ
อืมอืมอืม
อาจารย์คะเดี๋ยวรบกวนนิดนึงนะสัญญาณไม่ค่อยชัดอาจารย์ช่วยหาสัญญาณสักนิดนึงได้ไหมคะ
ครับครับครับ
ได้ได้นะคะ แต่อาจารย์ไม่
ฮัลโหลครับ
ค่ะค่ะ
อ่าต่อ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 
จัดไหมฮะ
อ่าต่อเลยค่ะอาจารย์อืม
ฮะต่อฮะต่อต่อ
ครับ
อ่าพอโอเคละอืม
ต่อ อาจารย์ฮะอาจารย์ในเดือนตุลาคมที่เขานัดจะชุมนุมใหญ่กันนะครับคิดว่า สถานการณ์มันสุกงอมพอที่จะจัดการชุมนุมใหญ่เต็มรูปแบบได้ไหมครับถ้าเราจะประเมินสถานการณ์กันนะครับ
คือวันนี้เนี่ยผมว่าเขาค่อนข้างมั่นใจว่ามันใหญ่ได้
อืม
อืม
คือจริงๆก็เสี่ยงตายด้วยกันทั้งนั้นแหละนะเวลาเคลื่อนไหวทางการเมืองคนจะมามากไหม
อืม อืม
คนจะร่วมสนับสนุน มากไหมสปอน
อืม
อืม
เซอร์จะมาจากที่ไหนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยจากผลการเคลื่อนไหวมาได้ผลเอ่อพอสมควรเนี่ยแล้วมามีเหตุการณ์เมื่อวานเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าเขามั่นใจว่าเดือนตุลาของเขาเนี่ย
อืม
เอ่อ เป็นการนัดหมายครั้งยิ่งใหญ่แน่เนี่ย
อืม
หมายถึงฝ่ายผู้ชุมนุมใช่ไหมคะ อืม
อืม
ฮะในฝ่ายผู้ชุมนุมครับ
ฝ่ายผู้ชุมนุมอืม
อืมอืม
อืม
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ทางออกของรัฐบาลในสถานการณ์ที่มันถลำมาถึงขนาดนี้และทางออกของรัฐบาลในการที่จะผ่อนคลายเกมหรืออะไรก็แล้วแต่ผ่อนคลายสถานการณ์หรืออย่างไรก็แล้วแต่คำแนะนำจากอาจารย์
อาจารย์อืม
คืออะไรครับ
คือผมว่าจริงๆแล้วปัญหานี่ผมขอโทษนะท่านนายก
ค่ะ
ผมไม่โทษคนอื่นนะ
อืม
อืม
เพราะว่าผมเชื่อว่าสวเขาเอียงหูฟังท่านอยู่
อืมอืม
เออ ค่ะ
ท่านไม่ส่งทรายเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยเนี่ย
อืม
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 หรือแม้กระทั่งเมื่อกี้ที่ ใครนะที่พูดขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางออกยังมีที่รัฐบาลยังไม่ได้เป็นฝ่ายเสนอกฎหมายนะ
ครับ
แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยผมว่าท่านนายกแหละที่จะมีคนเป็นคนที่จะทำให้
ครับ
ไอ้ไอ้สิ่งที่ประชาชนเขาเรียกร้องเนี่ย
ครับ
เขารู้สึกว่าเขาได้รับการสนองตอบบ้าง
ครับ
อืม
ครับครับ ครับทางออกก็คือรัฐบาลต้องลุกขึ้นมาเป็นคนเสนอยติแก้ รัฐธรรมนูญด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
อืม
เป็นเหมือนกับเป็นการประกาศเป็นเป็นสัญญากับประชาคมว่าเอาละคราวนี้ไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองแต่เป็นเรื่องของรัฐบาลเป็นเรื่องของรัฐบาลมันไม่ใช่
อ่าไม่ใช่เรื่องของพรรคแล้ว
อืม
เรื่องของพรรคการเมือง
แต่เป็นของรัฐบาลข้อสำคัญคือเป็นของที่ผู้ยึดอำนาจมาแหละ
โอเคเข้าใจแล้ว
เออ
อันนี้อันนี้บ้างว่า
เข้าใจแล้ว
ท่านเป็นคนที่อำนาจมา
อืมอืมอืม
ท่านสร้างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมาที่ผ่อนคลายอำนาจให้เขาไประดับหนึ่ง
อืมครับ ครับ ครับ
เขายังต้องการเพิ่มสูงกว่าระดับนี้
ครับ ครับ
อาอาจารย์เขาไม่ค่อยได้ยินสัญญาณเลยอาจารย์ต่อสายใหม่ได้ไหมคะหรือยังไงดีคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลมันไม่ได้ยินสัญญาณมันแทรกมาก
เอ๊ะทำไม ได้ยินไหม
เดี๋ยวขออนุญาตตัดสายนิดนึงนะคะอาจารย์ทีมงานบอกว่าขออนุญาตต่อสายใหม่เพราะมันไม่ได้ยินเลยมันแทรกมากนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะอ่ะ อาจารย์สุขุมนวลสกุลนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง นะคะต่อสายนิดนึงนะคะเดี๋ยวต่อกลับมาใหม่เพราะว่าเข้าใจว่าหลายคนบอกว่าฟังไม่ได้ยินเลยนะคะบางบางคนนะคะก็ขออนุญาตนิดนึงนะคะก็ได้จับใจความนะคะว่าอาจารย์สุขุมเองก็บอกว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ท่านนายกนี่แหละจะถอดสลักตรงนี้อย่างไรนะคะก็ต้องแสดงความจริงใจออกมาเอาไปกลับไปที่อาจารย์สุขุมค่ะ
ครับ
อ่ะโอเคค่ะได้แล้วค่ะ
อ่า อ่าเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการจะคืนอำนาจให้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
มันก็น่าจะอยู่ที่ผู้ที่ยึดอำนาจมานั่นแหละ
อยู่ที่ผู้ยึดอำนาจมาอืม
อืม อืมอืมโอเคโอเคได้ถ้าเช่นนั้นถ้าเช่นนั้น
ค่ะ
มันยุ่งแน่ๆถ้าไม่ทำอะไรคราวนี้ก็ต้อง
ไม่ใช่มันยุ่งอ่ามันมันเป็นที่น่าวิตกกังวลในสถานการณ์การเมืองข้างหน้า
ครับ
อ๋อน่าวิตกกังวลอืม
ครับ น้ำตัวโกนนะฮะ
คือถ้าเผื่อผ่อนคลายลงไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้การเล่นการเมืองเนี่ยมันดึงมาที่สภาได้
อืม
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 อ่า
อืม
สังเกตดูไหมท่าทีของคุณชวนเนี่ย
ค่ะ
การคนที่มาชุมนุมที่สภาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
อืม ครับ
นะคนไม่มาชุมนุมเมื่อไหร่สิคุณน่าวิตก
ค่ะ
โอเค
งั้นเลยเหรอคะอืม
ครับ
วันไหนเปิดสภาประชุมเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
เป็นเรื่องธรรมดา อืม
ไม่มีใครมาเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
น่ากลัว
อืม
ครับครับครับดังนั้นดังนั้นขณะนี้อืมอืมเกมมันถูกผลักออกนอกสภาแล้วล่ะ
อืม
จะดึงเกม
เขารู้สึกว่าเขาไปสภาแล้วไม่ไม่ไม่
ครับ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 
ไม่ได้
อ่ามันไม่ได้
ครับครับครับทีนี้จะดึงเกมกลับเข้าสู่สภาได้อีกครั้งหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวรัฐบาลเองแล้วล่ะถูกไหมฮะ
อืม อืม
อ่ามันเหมือนอย่างที่คุณคำนูนพูดอะทางเลือกข้างหน้า
อ่าโอเค
ค่ะอ่ะงั้นรอดูแล้วกันว่าทางรัฐบาลจะเลือกทางเลือกไหนนะคะขอบคุณนะคะอาจารย์สุขุมคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สุขุมนวลสกุลนะคะ